สวัสดีครับ ผมโอมนะครับ จากช่อง Honda Used Car Thailand นะครับ รถมือ 2 ขายโดยศูนย์ Honda นะครับ ก็มีจัดแคมเปญนะครับ โปรโมชั่น Jazz 1.5V ปี 2019 นะครับ เป็นรถ ศูนย์ Honda ขายเองนะครับ ราคาเนี่ย 479,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะครับ ราคานี้ ใครหารถแจ๊สปีใหม่ๆไม่น้อยๆเนี่ยก็ เรียนเชิญเลยนะครับ เข้ามาดูที่ศูนย์โอมได้เลยนะครับ อยู่ปากซอยพัฒนาการ 30 มีเลือก 2 สีนะครับยอดนิยมเลย ขาวกับดำแจ๊สรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นกลางๆนะครับ เป็น push start เรียบร้อยแล้ว ทางศูนย์เนี่ยคัดรถเข้ามาแล้วนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่มีจมน้ำนะครับ เลขไมล์แท้ทุกคัน ก็อันนี้เป็น สีขาวนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูภายในนะครับ ภายในก็จะมีฟังก์ชันซ้ายมือนะครับ เป็นปรับเครื่องเสียงนะครับ คันสีขาวคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 37,407 กิโลนะครับ ตัวเลขไมล์เนี่ยประวัติการเข้าศูนย์เนี่ยเช็คได้ทุกคันนะครับ เครื่องเสียงรองรับพวก USB นะครับ AUX เชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านทางบลูทูธได้นะครับ เป็น push start เกียร์ออโต้ ประหยัดน้ำมันนะครับ ภายในกว้าง ขับง่าย เครื่อง1,500นะครับ iVTEC สีดำนะครับก็มีนะครับ ไม่ได้เชียร์แล้วนะครับ จะมีไฟตัว daytime ข้างด้านล่างนะครับ ยางรถยนต์ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ สภาพใหม่ กุญแจเป็น smart keyless เหมือนกันนะครับ ทุกคัน ภายในก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ เป็นรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Honda Jazz พับเบาะได้เรียบ หรือว่าจะพับขึ้นก็ได้นะครับ พับเรียบได้ 2 ฝั่งนะครับ ถ้าลูกค้าจะซื้อไปขนของก็สบายๆเลยนะครับ รุ่นนี้ เนี่ยครับด้านหลัง กว้างมากๆนะครับ ศูนย์โอมนะครับ อยู่บริเวณปากซอยพัฒนาการ 30 กรุงเทพนะครับ สนใจรถก็ติดต่อโอมนะครับ 0915579878 หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะครับ ด้านล่างจะมี Line แอดนะครับ @Honda Used Car กระจกนะครับของตัว ไมเนอร์เชน รุ่น V เนี่ยก็เป็นรถเป็นกระจกพับแล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้าได้ด้วย สีดำคันนี้นะครับ มาอยู่ 12,880 กิโลนะครับ เดี๋ยวมาชมสีขาวอีกสักคันหนึ่งนะครับ คันนี้ไมล์น้อยสุดเลยนะ ประมาณ 27,000 กิโลนะครับ จอดอยู่ที่ Honda หัวหมากนะครับ ตรงรามคำแหง ก็เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ สำหรับลูกค้าถามดอกเบี้ยนะครับ Honda Jazz ปี 19 เนี่ย ตอนนี้เริ่มต้นนะครับ ถูกสุดเลยนะครับ อยู่ที่ 2.59% เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะครับ สูงสุดผ่อนได้ 7 ปีนะครับ 4.29 ผ่อนเดือนละไม่ถึง 8,000 นะครับ ไม่ถึง 8,000 สภาพเดียวกันทุกคันนะครับ รถสวยทุกคัน เข้ามาเนี่ยผมก็เช็คประวัติที่ศูนย์ Honda ให้ดูได้เลยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้นะครับ เอกสารที่ใช้ก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็สลิปหรือหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างลูกค้าที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ออกได้นะครับ หรือค้าขายก็ออกได้นะครับ คันนี้ไมล์ 27,000 นะครับ ทำธุรกิจส่วนตัวก็ใช้ทะเบียนการค้าทะเบียนพาณิชย์นะครับ หรือว่า ให้ไฟแนนซ์ไปตรวจสอบที่บ้านหรือที่ทำงานก็ได้นะครับ ล่าสุดลูกค้าผมอยู่ต่างจังหวัดอยู่เชียงรายเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวก็ออกได้นะครับ ทางเราเนี่ยมีบริการไฟแนนซ์นะครับ วิ่งไปถึงเชียงรายให้เลยได้นะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ ซื้อรถได้นะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ซื้อรถกับโอมนะครับ สีดำนะครับ push start เหมือนกัน คันนี้ไมล์ 37,000 กิโลนะครับ สวยทุกคัน นอกจากแจ๊สแล้วเนี่ย ตอนนี้มี City นะครับ ปี 17 รุ่น V มีให้เลือกเกือบ 40 คันเลยนะครับ เดี๋ยวโอมจะทยอยลงให้ดูนะครับ ราคาเริ่มต้น 399,000 จนถึง 379,000 จนถึง 399,000 นะครับสีบรอนซ์เงินที่จอดอยู่ด้านหน้านะครับริมถนนนั้น ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ โทรมาหาโอมได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ลงไว้ด้านล่างแล้วก็สแกน QR Code ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ